อาตมาสั่งสมมาเรื่องธรรมะชาตินี้อาตมาก็ไม่ได้เรียนธรรมะเลยซ้ำไป ไม่ได้เรียนเลยชาตินี้อาตมาไม่เคยไปเรียนธรรมะจากสำนักไหน เป็นนักธรรมตรีโทเอกอะไรหรือว่าเป็นปริญญาอะไรไม่เคยเราจะไม่เคยแล้วเขาจะเอาตายเลย ศาสนาธรรมหมู่ใหญ่เขาว่าไอ้นี่มันมาสอน ผิดมาทำธรรมวินัยวิปริตจะจับอาตมาเข้าคุก ไม่ใช่จะจับแล้วเขาทำไปแล้วเขาฟ้องศาลแล้ว3 ศาล ขึ้นศาลไปตั้ง3 ศาล 5 ศาลเนี่ยเพราะอาตมาส่วนตัว2 ศาลแล้วยังมีศาลที่จะพ่วงไปเป็นผู้สนับสนุนให้เขาบวชอีก3 ศาลศาลชั้นต้นศาลชั้นกลางศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา5 ศาล แพ้หมดรวด อาตมาเองของอาตมาคดีของอาตมาเองอาตมาแค่ขึ้นแค่2 ศาลแล้วอาตมายอมแพ้ อุทธรณ์แล้วก็แพ้ ทนายเขาก็จะขอฎีกา อาตมาบอกไม่เอาฎีกาเขาแพ้ อย่าไปขึ้นเลย เพราะว่าอาตมาคดีของอาตมาเนี่ยคือเขาสั่งให้อาตมาสึก ทางเถรสมาคมสั่งมีคำสั่งให้อาตมาสึกในกฎหมายเขาบอกว่าถ้าสั่งถ้าทางโน้นมีให้อำนาจให้อำนาจทางโน้นสั่งให้สึกถ้าอาตมาไม่สึกภายใน7 วันนี่ผิดกฎหมาย นั่นนะออกกฎหมายอย่างนี้ด้วยนะมีสิทธิ์มีอำนาจสั่งให้สึกทั้งที่อาตมาไม่ผิดทางธรรมวินัย ไม่เคยสอบทานเรื่องธรรมวินัยมีที่สั่งว่าสึกหรือไม่สึกอาตมาก็บอกไม่สึก ไม่สึกก็ต้องผิดสิ7 วันก็แล้ว14 วันก็แล้ว21 วันก็แล้ว7 ปี ไม่ถึง7 ปีหรอก นะ6 ปี 6 เดือน 6 วัน ประหลาดที่สุดเลย ตัดสินอาตมาเนี่ยที่บัลลังก์ที่6ที่ศาลแขวงบัลลังก์ที่6ด้วยตัดสินอาตมาเนี่ยอาตมาต้องใส่ชุดขาว ไปถึงวันตัดสิน6 ปี 6 เดือน 6 วัน แพ้ ตัดสินก็แพ้สิก็สั่งให้สึกไม่สึกเนี่ย อาตมายอมเป็นพระ ไม่สึกก็ต้อง ไม่สึกสึกมันก็เป็นฆราวาสใช่ไหมอาตมาก็ไม่ยอมสึกก็เป็นพระอยู่นั่นแต่แพ้กฎหมาย กฎหมายไม่ใช่ธรรมวินัย เพราะทำให้อาตมาไม่เป็นพระไม่ได้อาตมาก็ต้องเป็นพระเพราะศาลสั่งให้อาตมาแพ้ เพราะอะไรเพราะไม่สึกอ้าวแล้วไม่สึกแล้วเป็นพระหรือไม่เป็นพระล่ะ นี่เขาเรียกว่าแพ้เป็นพระ โอ้โหที่พูดกันมานานๆแล้วเนี่ยมันตรงกับนี่เป๊ะเลย แพ้เลยต้องเป็นพระมาตลอดมาจนทั้งวันนี้อาตมาก็ไม่ยอมสึก เพราะอาตมาไม่ได้ผิดอะไรอาตมาจะมาทำงานนี่แล้วอาตมาก็ทำงานมาเรื่อยจนกระทั่ง30 กว่าปีแล้วก็คงอยู่ไปจนตาย อาตมาตั้งใจจะให้อายุ151 ปี ตาม หัวเราะเยาะอาตมาตามไปให้ดีอาตมาจะอยู่ให้ถึงนะไม่ถึงก็ช่าง